แอนร้องเพลงอะไรบ้างนะ
Destiny กับ
กับ
กับเนี่ยค่ะ ทำไมไม่รับสัก
อ๋อเพลง
ร้องเพลงหนึ่งกับอีกใช่ป่ะแล้วเพลงหนึ่งกับกิจใช่ป่ะ
ที
เพลงเจ๋งมากเลย Destiny
เกี๊ยวเขาไปไหนอ่ะ เกี๊ยวหายไปไหน
พี่แอนกำลังกินอยู่ดีกว่า
เกี๊ยวเขา
อ้าว อันนี้ของพี่แจ๊ค
เอาเลยกินเลย
อันนี้ของพี่แม็กหรือว่าของเขา
พูดใหม่ได้
ของเจแอนของพี่แม็กอยู่ใน ซี พี
อ๋อ
ตกใจเลยอ่ะ
เหมือนโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กันไว้ว่างๆมาซ้อมร้องกับพี่นะ
อืม
พี่ชอบมากเลย
ทีนี้แหละ
ได้
โอเคพี่ทีเป็นคู่ซ้อมให้เขานะ
สุดยอด ได้พี่แบบผมบอกว่าร้องเหมือนออฟปองศักดิ์มากเพลงนี้
จริงเหรอ
จริงว่าเพลงนี้ชอบมาก
งั้นพี่ทีสอนลายภาษาเขาด้วยดิ
ได้
ภาษาเขาห่วยมากเดี๋ยวเขาเอาท่อนแบ่งเขาให้ดู
พี่ร้องคู่ใคร เราร้องกับนิเต้ แล้วก็แคบบี้ แต่แบบหมายถึงว่าเพลงแอนเราชอบมาก
ทำไมไม่รับสักที